อ่าชั่งเลยตอนนี้ครับ
เล็กใหญ่ผสม
ครับ
ไอ้มัดเอากระป๋องมาบ้าง
ตาชั่งพอไหมฮะ
พอ
เอาพอโอเค
ไม่พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่พอใช่ไหม
ช่างไม่พอ
ตาชั่งไม่พอนะฮะเดี๋ยวต้องขออนุญาตเดี๋ยวต้องขอแยกก่อนนะฮะ
มัดเอากระป๋องมาใบนึง
ขอแยกอีกสักแป๊บนึงนะครับ
ต้องแยกออกไปหน่อยสิ
นะฮะเราแยกว่าประมาณอะไรยังไงบ้าง นะครับเราจะทำไงพี่วิธีการวันนี้ทำยังไง
ก็เดี๋ยวจะเฉลี่ยว่าปลากี่กิโลแล้วได้กี่ตัวแล้วหาร
ครับ ครับ อือ ปลาทั้งหมดกี่กิโล
ใช่แล้วนับตัวแล้วหาร
แล้วก็นับตัว แล้วก็หารออกมา
เราจะเอาอย่างนี้ไปขายเลยมันก็ได้ไม่ไม่ไม่กี่โล
ครับ
แล้วอย่างนี้มันก็ต้องเหลือคาบ่อ
อืม
เนี่ยอย่างนี้ยังเหลือคาบ่อนี่ก็คือร้อยวันเหมือนกัน
อืม ครับอันนี้เป็นไซส์ที่สองพี่นะ
ไซส์ที่สองน่าจะมีอยู่ที่สองไซส์น่าจะมีอยู่ที่สองไซส์
ครับ อืม
เนี่ย อันนี้จะเป็นอาหารที่ที่ที่ทำให้กิน
อืม ครับ
อาหารเม็ดจะน้อยอะบ่อเนี้ย
แล้วแล้วทำไมพี่ถึงแบบทำแยกบ่อประเภทมีอาหารให้กินด้วยหรือว่าเป็น
โอ้โหเลี้ยงอาหารเม็ดอย่างเดียวอาหารเม็ดโลยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าบาท
อ่า อ่าอ่า
แล้วถ้าเกิดร้อยวันมันตอบโจทย์ได้แค่ค่าอาหารเม็ดอ่ะ
เออนั่นไง แล้ว
ก็ถามว่าที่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 เขาเลี้ยงกันเนี่ยเขาโพสต์ร้อยวันแล้วจับขึ้นมาตัวขนาดเนี้ย
ครับ อืม
ลงปลาแปดหมื่นมันมีอย่างนี้ทั้งแปดหมื่นไหมล่ะ
เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ก็น่ะนี่นี่
อ่าฮะ
เดี๋ยวต้องมีสองไซส์สามไซส์
นี่ปลาแค่ สามสิบกว่าตัว
อ่าฮะ ครับ
ปลาสามสิบกว่าตัวมันยังมีตั้งสามไซส์เลย
อ่า อ่านี่ฮะวันนี้เราเรามีพยาน
ว้าว วันนี้ก็ปล่อย
อ่ะ
ชัดเจนนะฮะ
ใต้หาไปอีก
เนี่ยชั่งกิโล
นะฮะอ่ะเรามีพยานชัดเจนนะวันนี้ครับ
อ่ะเนี่ยดู ดูจาก
เก้าขีด
กิโลเก้าขีด
เก้าขีด นะกับกระป๋องเก้าขีดนะฮะจำไปด้วยนะครับกระป๋องเก้าขีดครับ
อ่ะ จะใส่ปลาเข้าไปหนึ่ง
อ่าใส่ไปหนึ่งสองนับเลยนะครับ
สอง
สามแหมวางให้เตี้ยหน่อยสิ
สาม สี่
สี่
ปลามอิ่มจุกเดี๋ยวก็
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง
สิบสาม
สิบสาม ที่เราเอาออก
อืมครับ อ่าออกสิบสามตัวออกไปไหนพี่สิบสามตัวเนี่ย
คือในในในเอาออกเนี่ยให้ได้เจ็ดกิโลยังเกินอยู่
อ่ะเดี๋ยวดูกัน เกินพี่ยังเกินอีก ยังเกินอีก สิบสามสี่สิบห้า
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ที่เราหยิบ
ครับ สิบเจ็ด
ได้ได้แล้วตรงนี้
สิบหกสิบเจ็ด
เจ็ดโลยัง
อีกนิดนึงอีกสองตัวประมาณสองตัว
อีกนิดนึงอีกสองตัว อ๋อนี่คือชั่งเลยนะ
อ่าได้ละได้ละได้ละ
อ่ะ
ครับอ่า
อันนี้เจ็ดโล
อ่า
เจ็ดโลทั้งกระมัง
ครับ
ไอ้มัดนับแล้วปล่อย
เจ็ดโลกระมังอ่ะนับเลย
เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้
ครับ
นับเปรี้ยวกี่ตัว
เอานับนับแล้วปล่อยเลยนะ
ไปใกล้ๆด้วยอ๋อเหรอเอาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวปลาจะโดนตบหัว
ครับ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เจ็ดโลทั้งกระมัง
หนึ่ง ช้าช้าสอง
ไปใกล้
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ลอยมันเตะ
สิบสาม
ของฮะ
สิบสี่ สิบห้า
เอ๋
สิบหก
เปล่า
สิบเจ็ด
หาจะเอ๋ลงไปเอาดิ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสาม สามสี่ สามสิบห้า
อย่าเท
อ่า
อย่าเท
ครับ
เอาเอากระมังขึ้นมาชั่งให้มันเหลือตามความเป็นจริงอย่าเอาออกดิเอออย่าเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าสามสิบห้า ครับ
ยะมึงจะออก
ออก
อ่
ทำไมต้อ
เอา
า
งช่างให้หมดมันเฮีย
เออชั่งไป
สามสามสิบห้าตัว
สามสิบห้าตัวหักออกกี่กิโล กระมังกี่กิโล
โลเจ็ด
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 เจ็ดโลฮะลบโลเจ็ด
หกสามเฮ้ย ไม่ใช่ห้า
ห้าห้าโลสาม
ห้าสาม ห้าโลสามสามสิบห้าผมต้องเอาสามห้า
ต้องสามห้าตั้ง
ครับ ใช่ครับ หารด้วยห้าจุดสาม เท่ากับหก หกจุดหกหกจุดหก
ตัวโลหกจุดหกตัวโล
อ่าขออนุญาตให้กล้องดูอีกทีหนึ่งพี่อ่าคำนวณนะฮะผู้ชมครับดูนะฮะเท่าไหร่นะพี่เมื่อกี้
อ่า
ห้าสิบห้า
สามสิบห้าตัว
อ่าสามสิบห้า นะครับ
หักแล้วเหลือห้าโลสาม
สามสิบห้า เห็นนะครับ ไม่เห็นอ่าเห็นไหมฮะ อ่าสามสิบห้านะสามสิบห้าตัวนะพี่นะ หารด้วย
จะเอาเอาพวกมาคุดตั้งแค่ลงมาเสา
อ่าหารด้วย ห้าจุดสามคือห้า
เออ
คือน้ำหนัก
กิโลสามขีด อยู่ที่หกจุดหกศูนย์
หกจุดหกศูนย์
ตีว่าหก
หกตัวครึ่ง
หกตัวครึ่งต่อหนึ่งกิโล
อ่ะ ต่อหนึ่งกิโล
หกตัวครึ่งแต่ตัวใหญ่สุดเมื่อกี้ช่าง
ตัวใหญ่สุดก็ครึ่งจะสองขีดครึ่ง
สองขีดครึ่งนะฮะ
แต่ว่ามันมีไม่ทั้งหมด
น่า
อ่ามันมีไม่ทั้งหมดถึงบอกว่าปลาห้าพันมันจะมีขายได้ที่ขนาด
ครับ
สองจุดห้า แค่แค่ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
มันไม่ได้มันไม่ได้ สองจุดห้า ทั้งหมด
อ่าเอาอย่างนี้เพื่อความยุติธรรมเมื่อกี้พี่ยังหยิบไว้อีกเพราะว่ามันเกินตาช่าง
ใช่ มันเกินตาช่าง
เอาขอวัดตัวนี้ด้วยพี่
อ่าวัดตัวนี้
อ่ะเราเห็นจ่าๆเต็มๆนะครับอ่ะเดี๋ยว
กำมัง
อ่ากะละมังเท่าไหร่ กะละมังเท่าไหร่
เจ้านำเก้าขีดช่างตัวนั้นเลยสิ
โลเจ็ด
โลเจ็ด
อ่าโลเจ็ดตอนนี้ไป
อ่ะเติมปลาเข้าไป
ลงไป อ่ากะละมังโลเจ็ดนะครับ
เป็น
อันนี้สี่โลสี่โลสี่
สี่โลสี่โลเจ็ดลบสี่โลสี่
สี่โลสี่ โลเจ็ดลบสี่โลสี่เดี๋ยวฮะ
สี่โลสี่ลบโลเจ็ด
อ่าสี่จุดสี่ ลบ หนึ่งจุดเจ็ดเท่ากับสองจุดเจ็ด
สองจุดเจ็ดอ่านับปลา
ครับ สองจุดเจ็ดอ่านับปล่อยเลยก็ได้
อ่านับปล่อยเลยก็ได้
อ่านับปล่อยเลยครับ สองจุดเจ็ด กิโล
นับปล่อย
ปลาอย่างเดียว สองจุดเจ็ด กิโล เรามาดูกันวันนี้เต็มๆครับ เราทดสอบกันเพราะว่าเอ๊ะเดี๋ยวมีการแยกแยกอะไรไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด
อืม
เอาล่ะผมก็ใช้สิบแปดตั้งนะครับสิบ
สองสองจุดเท่าไหร่ตะกี้กิโล
สองจุดเจ็ด
สองจุดเจ็ดฮะสองจุดเจ็ดตั้ง
สองสิบแปดเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวเห็นเอา สองจุดเจ็ด ตั้งเหรอพี่
อืมเฮ้ยสิบแปดตั้ง
อ่าสิบแปดตั้งสิบแปดตั้งสิบแปดตัวนะฮะ
สิบแปดตั้ง สิบแปดตัว
แล้วก็
หาร
หารด้วย
สองจุดเจ็ด
สองโลเจ็ด สองจุดเจ็ดครับเท่ากับ
น้ำหนัก
หกจุดหกหก
ก็คือเฉลี่ยที่ว่า หกตัวครึ่งต่อหนึ่งโล
หกตัวครึ่ง คือคือตัวหนึ่งหกขีดครึ่ง
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่หกตัวครึ่ง
หกตัวครึ่ง
อ่า
หกตัวครึ่ง
อ่า
หกตัวหารหารหนึ่งกิโลก็เท่ากับตกตัวละสองขีดขีดขีดแปดสิบกรัม
หกตัวครึ่งอ่า แค่หกหกตัวหกตัวครึ่งต่อกิโลนี่ถือว่าโอเคละ
ใช่
หนึ่งร้อยวัน
หนึ่งร้อยวัน
นี่คือเป็นบ่อที่พี่เลี้ยงด้วยอาหารผสมเองพิเศษ เดี๋ยวพี่ต้นทุนผสมเองเนี่ยบอกผมนิดหนึ่งได้ไหมเท่าไหร่
ก็อันอันเนี้ยมันมันต้นทุนมันเฉลี่ยแล้วมันตกโลนึงประมาณห้าบาทถึงหกบาท
อ่ะพี่พี่พี่จ่ายมาหนึ่งร้อยวันเนี่ยบ่อเนี้ยพี่จ่ายมาเท่าไหร่ค่าอาหารอย่างเดียว
บ่อนี้ค่าอาหารอย่างเดียวน่าจะอยู่ประมาณไม่ถึงหมื่นบาทบ่อนี้อย่างเดียวนะ
ผมตีว่าหมื่นถ้วน
อาตีแต่ว่าหมื่นหนึ่ง
แล้วค่าลูกปลาพี่ห้าพันตัว
ค่าลูกปลาห้าพันตัวก็คือห้าพันบาทเพราะว่าตัวละบาท
ห้าพันบาท อือฮึ
ก็หมื่นหมื่นห้าพันบาท
ครับ
บ่อเนี้ยกินค่าใช้จ่ายไปไม่สูง
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทสมมุติว่าวันนี้ผมเป็นแพปลาผมมาจับเลย รายได้พี่อยู่ตรงไหนอ่าผม
จับเลย เอาที่สองขีด
ครับ
ตัวละสองขีดคูณห้าพัน
เมื่อกี้สองขีดมันเกินอ่ะ
คือคือเกินแล้วส่วนที่หกอ่ะศูนย์จุดหกจุดหกจุดหกอ่ะ
อ่า
หกจุดหกถ้าตัวละสองขีดก็คือห้าตัวโล
อ่า
แล้วหกจุดหกแล้วคือเราเอาตัวสูงสุดคูณด้วยห้าพันแล้วเดี๋ยวเราตัดเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นออกอีกทีได้
อ๋อเอายังไงคิดยังไงพี่
หนึ่งหนึ่ง
เอาเอา เอาแบบผมผมไปทันด้วย เอาปลาปลากี่ตัวโลอ่ะ
เอาปลาหกตัวโล
หกตัวโลแต่เมื่อกี้หกจุดห้านะ
อ่า หกจุดห้าเราเอาเราใช้
แต่ผมไม่ยอมผมต้องเอาหกจุดห้าอย่างนี้
เอาหกจุดห้า
เอาเอาตามสไตล์ผมห้าพัน ห้าพันตัว
ห้าพันตัว
อ่าหารด้วยหกจุดห้า
อ้าวแล้วมันจะออกเป็นน้ำหนักเลย
ครับ หกจุดห้า เท่ากับเจ็ดร้อยหก เจ็ดร้อยหกสิบเก้ากิโล จุดสองสามเอาคูณด้วยตอนนี้ปลาประมาณเท่าไหร่พี่ห้าสิบบาท
ถ้าถ้าไซส์นี้อ่ะ
อ่าประมาณ
ไซส์ห้าตัวโลเนี่ยที่ที่ fix ในหน้าจออ่ะคือเจ็ดสิบ
ครับ เจ็ดสิบอ่ะผมก็ได้เจ็ดสิบเลยเอาแบบเต็มๆกันเลยครับ อยู่ที่ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสี่บาท ห้าหมื่นต้นทุนเมื่อกี้อยู่ที่หมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้า
ตีให้สองหมื่น
อ่าสองหมื่น
อ่ะตีให้สองหมื่น rate rate สองหมื่น
ครับก็คืออย่างน้อยมีกำไรสามหมื่น นะฮะณวันนี้นะ
อ่า
อ่านี่คือจริงๆแล้วจริงอาจจะมากกว่านี้เพราะว่าตัวใหญ่ก็มีเยอะ
ถ้าถ้าถ้าเป็นอาหารเม็ดอ่ะ
อ่าถ้าอาหารเม็ด
แทบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
นั่นไง
ก็เดี๋ยวถ้าอาหารเม็ดต้องดูบ่อนู้นไง
อ่ะงั้นไปบ่อนู้นกัน
อ่าถ้าอาหารเม็ดถ้าถ้าเฉลี่ยอาหารเม็ดอันนี้ต้นทุนเราเฉลี่ยต่ำ
นะครับ อ่า
ใช่ป่ะ
เพราะว่าใช้ต่ำจริง
แต่ถ้าใช้ต่ำจริงๆแต่แต่เดี๋ยวถ้าไปดูอาหารเม็ดดิมันเบียดเลยนะ
ครับ อืม อ่า
มันเบียดเลยนะ
เอางั้นไปดูกัน
ไป
ไปดูกันไปดูกันเดี๋ยวเราไปบ่อที่เลี้ยงด้วย
ไปบ่อที่เลี้ยงอาหารเม็ด
อาหารเม็ด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาหารผสมเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะแล้วไปดูว่า กำไรอยู่ตรงไหนมีหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ